I didn't ask, they shouldn't have told me. At first I'd laugh, but now it's
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะไปมาอยู่ที่บางแสนค่ะ แล้วตรงนี้นะก็เป็นถนนตัดใหม่ค่ะ เป็นถนนเลียบทะเล วิวดีมากๆเลยไปไปขับรถเล่นชมวิวก่อนดีกว่า เย่ตอนนี้นะคะไว้อยู่ที่อ่างเก็บน้ำบางพระค่ะ จากบางแสนเมื่อกี้นะคะ ก็ใช้เส้นทางเดียวกับที่จะมาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ แล้วก็จะเจอแยกให้เลี้ยวขวาก็เข้ามาที่อ่างเก็บน้ำนี้ค่ะ ที่นี่นะคะมีไฮไลท์สำคัญก็คือว่าเดือนมีนาคมเนี่ยตลอด สาม สัปดาห์จะมีดอกสะเหลาเนี่ยบานเต็มต้นตลอดทางเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าแบบมีคนจอดรถถ่ายรูปกันตลอดเลย แล้วก็ช่วงนี้นะเป็นฤดูการรับปริญญาของน้องๆม.บูรพาด้วยก็จะเห็นน้องๆเนี่ยแต่งชุดมาถ่ายรูปกันที่นี่ค่ะเยอะเลย เมื่อกี้แอบเห็นมีคนมาถ่ายพรีเวดดิ้งตรงนี้ด้วยค่ะ เราดูวิวกันดีกว่า
Yeah, I like it when you smile. Won't you stay with me just for a little while? Can I take you home? Can I take you home? We can go anywhere you wanna go.
เที่ยงแล้วหาของกินก่อนดีกว่าค่ะ เมื่อกี้ไปก็ขับมาตามถนนพญาสัจจานะคะ ถนนนี้ก็แบบของกินเยอะมากเลยไปก็มาแวะร้านนี้ค่ะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ก็ไปสั่งแห่ของชอบเลยบะหมี่แห้งต้มยำค่ะ แล้วก็ปลาลวก สดๆเลยนะ ยังไม่ต้องปรุงหรอกเขาปรุงมาให้แล้ว ชิมเลยดีกว่า
Sitting here there beneath them stars
อืมลูกชิ้น
makes me wanna take them wings to
โอ้โหลูกชิ้นอร่อย ปลาลวกปลาลวก
She's got this way, she's got this way.
จิ้มน้ำจิ้มด้วย อร่อยอ่ะ สด เดี๋ยวนั่งกินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้นะ แล้วก็พอเลี้ยวซ้ายออกไปเนี่ย ตรงไปก็ไปอ่างศิลาได้เลยค่ะ ขอกินก่อนนะ กินแบบตะกะมาก ถึงทะเลแล้วไปหาที่นั่งกันดีกว่าค่ะโหยมาตอนนี้นะ <laughs> น้ำกำลังลงเลยอะมีอะไรกินมั่งมาทะเลต้องกินอะไรส้มตำกุ้งไหมปลาหมึกไข่ย่างอุ้ยเอาหลายอย่างเลยแล้วกัน เดี๋ยวรอไข่ปิ้งมาด้วยมาทะเลต้องกินไข่ปิ้งด้วยชอบมากเลย แล้วก็ข้าวเกรียบว่าวเดี๋ยวรอก่อนเขาจะมาหรือเปล่านะ ไปขี้เกียจรอแล้วไปตามหาไข่ปิ้งกับข้าวเกรียบว่าวกันดีกว่า อยากกินมาก ป้าไข่ปิ้งร้อนไหม
ไม่ร้อนค่ะแต่มัน
วันนี้
ค่ะ
วันนี้คืออะไรป้าวันเพิ่งปิ้งวันนี้
ทำทำมันนี้
อ๋อแล้วอันนี้ปิ้งเปล่า
อันนี้ไม่ได้ปิ้งค่ะ
นี่ต้มเหรอ
นึ่ง
หนึ่ง
ค่ะ
เอาไข่ปิ้งแล้วก็เอาข้าวเกรียบ
ค่ะ
เท่าไหร่คะข้าวเกรียบปิว <laughs> ลมแรงมาก ขอบคุณค่ะ เย้ ได้มาแล้ว ไปนั่งกินกันโหหักหมดแล้วอ่ะ <laughs> ปิวปิวอือหืออร่อยอ่ะ ต้องอย่างนี้ ป้านี่อะไรคะ
ฮะ
นี่อะไรนะ
ข้าวหลามช็อต
ช็อตยังไงป้า
คือแบบว่ากะทิมันจะถึงก้นเลยใช่ไหม
อ๋อเหรอ
ถ้ากระบอกกระบอกยาวมันจะกะทิแค่
มันจะมีแค่หน้ามันอ๋อ
อ่าอันนี้
หนูชอบกินหน้า ก็อันเนี้ย
นี่แหละนี่แหละโอเคเลยหนู
เหรอ เท่าไหร่คะ
อ่า ถุงละร้อย
ถุงละร้อยมีกี่อันอะ
มีสี่อัน
สีดำสีขาว
หนูปนกันมาจ้ะหนู
เหรอ ได้ได้งั้นเอาถุงหนึ่งค่ะ
เนี่ยหนูเลือกเอา
อึช
ถ้าอย่างไซส์ใหญ่ก็สามไม้
อ๋อ ถ้าไซส์เล็กหนูก็จะได้กินเยอะหน่อยเนาะ
ถ้าหนูชอบหนูหลายๆก็บอกก็คือกันสี่ไม้
ได้ อันอันนี้ก็ได้อะอันนี้ไม่หดจังเลย <laughs> ทำไมเตี้ยจังเลยอันนี้
หนูไม่ไม่มันแบบว่าน้ำน้ำมันลงไงมัน
<laughs> ไม่เกี่ยวเลยป้า ตลกป้าฮาหรือหนูเอาสามอันร้อยดีกว่าอ่ะใหญ่ดี ลดได้เปล่า เฮมาทะเลนะคะก็ต้องมาดูสัตว์น้ำซะหน่อยตอนนี้นะคะเบลก็อยู่ที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะที่นี่ก็จะมีสัตว์น้ำให้เราดูเยอะเลยแล้วก็มีโชว์ให้อาหารปลาด้วยเดี๋ยวเบลจะไปพบพี่คนนึงนะคะเขาจะพาเบลเที่ยวข้างในค่ะไปกันเลยดีกว่า โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่จิจะเป็นคนพาเบลเข้าไปเดินดูพวกสัตว์น้ำค่ะเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าเนาะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มจุดที่หนึ่งก่อนก็ได้
อ่าตรงนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของพวกสัตว์อยู่ในเขตน้ำขึ้นน้ำลง
ค่ะ
ครับ ก็จะมีการจำลองป่าชายเลนหาดหินหาดทรายนะครับ ให้ดูกันนะครับ โดยเฉพาะสัตว์ต่างๆเนี่ยเห็นไหมเราจะเห็นเนี่ยมีปลาเฉียวนะครับ อยู่ทางด้านล่าง
ปลาเฉียว
เออปลาเฉียว
อ๋อ
อ่าก็จะเป็นปลานะครับที่เนี่ยอยู่ตามเอ่อทะเลนะครับ ตามน้ำไม่ค่อยลึกมาก นะครับ
น้ำตรงนี้คือมันจะเป็นน้ำเค็มหรือน้ำจืดคะอย่างนี้
น้ำเค็มน้ำทะเลเลย
อ๋อมีอันนี้ อะไรนะแมงดา
อันนี้แมงดาทะเลครับ แมงดาทะเล
อ๋อ
อันนี้จะเป็นกลุ่มของแมงดาหางเหลี่ยม เรียกว่าแมงดาจานกินได้
แมงดาจาน
อ่า เพราะแมงดาประเภทจะกินไม่ได้
อืม
ตัวสีม่วงๆที่เราเห็นอยู่ ที่ตังเบ็ดหัวเรียบ
ขี้ตังเบ็ดหัวเรียบ
ครับ
ขี้ตังเบ็ด <laughs> ชื่อตลกดีมันเหมือนไม่มีเกล็ดเลยอะค่ะ
มันมีครับแต่เป็นเกล็ดละเอียดเล็กๆอยู่ด้านใน
อ๋อ
ครับ
เหมือนคล้ายๆผิวหนังคนเลยเนาะมองไกลๆอะ
<laughs>
ไอ้และไอ้ดำๆนี่คือปลิงเหรอคะ
อันนี้เรียกปลิงทะเลครับ
อืมที่เขาเอาไปกินกันใช่ป่ะคะโอ้โห
ใช่ อันนี้คือปลิงดำ
ถ้าเกิดสมมุติเราไปทะเลแล้วแบบเราเจออย่างเงี้ยมันอันตรายไหมเหยียบอะไรได้หรือเปล่า
เหยียบได้โดนได้ครับแต่ว่าบางทีมันจะมีเมือกอะครับเมือกที่ค่อนข้างอันตรายนิดนึงก็คือมันจะเป็นใยคล้ายๆใยสีขาวๆอันเนี้ยโดนไปบางคนอาจจะแพ้อาจจะคันได้
อ๋อ
ครับปลาการ์ตูน
ฮ่าก็คือนีโม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ปลาการ์ตูนที่โดยส่วนใหญ่เขารู้จักกันก็จะเป็นเนี่ยส้มขาว
ค่ะ
ครับอย่างที่เห็นแต่ว่าปลาการ์ตูนที่จริงแล้วมันมีหลายหลายสายพันธุ์มาก
อืม
นะครับอย่างที่ปลาการ์ตูนที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มของปลาการ์ตูนก็คือปลาการ์ตูนอานม้าตัวสีดำเห็นไหมครับ นะด้านใน
อ๋อตัวใหญ่ๆนี้เหรอ
เห็นไหมใช่ นั่นคือกลุ่มของอานม้า
ตรงกลางเลยเนาะ
ใช่ครับปลาการ์ตูนอานม้า
อ๋อทำไมถึงชื่ออานม้าคะ
เพราะว่าข้างหลังมันเหมือนของอานม้าเห็นไหมครับของอานม้าสีขาวๆใช่
อ๋อตรง ริ้วสีขาวตรงนี้
ครับเลยเรียกปลาการ์ตูนอาน
พี่แล้วทำไมทรายมันมีสีแดงด้วยอะคะ
อ๋อเราฉีดไว้ครับ
อ๋อ
ยา
อ๋อมีอานม้าตัวเล็กด้วย
<laughs>
ค่ะ อ๋อนี่ไงขามันมีขาด้วยเหรอปุปิง
ที่จริงแล้วไอ้ตรงที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันคือระยางในส่วนของการที่จะกรองทรายเข้าไปในปากเพราะว่าปลิงทะเลเนี่ยมันจะกินเศษซากอาหารที่อยู่ตามผืนทราย
ค่ะ
ครับมันจะกรองเข้าไปแล้วดูดทรายเข้าไปทั้งหมดเลยแล้วก็จะดูดอาหารนะครับแล้วก็คายทรายออกมาเป็นก้อนๆนะอย่างที่ข้างๆกัน
อืม อ๋อที่เหมือนพวกขี้ปูเวลาน้ำลงเงี้ย
อ่าใช่ครับแต่จริงแล้วไม่ใช่อุจจาระนะ
อ่า
มันคือกองทรายออกมาละเอียดมากเลยเป็นอย่างนี้
อ๋อออกมาเป็นเส้นๆเลยเนาะ
ครับ
ขามันก็เหมือนพวกหนอนใช่ไหมอะ
ขามันเป็นเท้าแบบท่อครับเหมือน
อ๋ออ๋ออ๋อนี่นี่นี่
เป็นตะเกียบที่จริงมันอยู่ทั้งตัวเลยนะ
จึ๊บอย่างงี้
อ่าอยู่ทั้งตัวยาวเลย
อืม ได้ได้ค่ะ
ปลาสิงโตอย่างเงี้ยสวย
ปลาสิงโต
ๆเห็นไหมเห็นปลาสิงโตป่ะ
อ๋อ
ดูฝั่งนู้นก็ได้ชัดดีนี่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 
เหมือนมันมีผมออกมาเนี่ย
สวยไหม
โอ้สวยสวย เหมือนมันแต่เรียกเป็นปลานกยูงก็ได้ไหม <laughs> แบบว่า
<laughs> เขาเทียบมันเหมือนกับงิ้วจีนอ่ะเออถ้าเกิดในสมญานามมันนะเขาบอกว่าเหมือนกับอุปการากรจีนก็คืองิ้วไล่รำอยู่ในน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความสวยของมันอย่างเงี้ยมันมีพิษ
กลางปีก อ๋อ อืม อ๋อเหรอคะ
อ่ายิ่งสวยยิ่งมีพิษเขาบอกในทะเล
อืม
เหมือนผู้หญิงเขาบอกงี้ <laughs> อ่าดังนั้นครีบมันเนี่ยที่ตั้งออกทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นเหมือนท่อส่งพิษออกมาเกิดน้องไปจับปุ๊บอย่างเงี้ยโดนทิ่มเข้าไปปวดนะครับแล้วก็มีผลตรงต่อระบบการไหลเวียนโลหิตบางคนอาจถึงกับชีวิตได้
อืม เห็นแล้วตรงปลายสุดมันจะเหมือนมี
เหมือนมีหนามใช่เหมือนเข็มเลยเนาะ
แหลมๆเล็กๆอืม
นั่นแหละครับไปโดนปุ๊บมันก็ยิงน้ำพิษใส่เราเลย
อ๋อ
ฉีดน้ำพิษใส่เข้าไปในร่างกายเรา
แล้วหน้าเขามีหนวดหนวดด้วย
อาการ อาการอยู่ที่หนักเบาที่เราโดนเท่านั้นเอง อยู่ในแนวปะการังครับเล่นชายหาดไม่ต้องกลัวไม่เจอ ครับต้องดำน้ำส่วนมากจะเป็นพวกนักดำน้ำมากกว่า
ตัวใหญ่ตาป้นปนอ่ะ
<laughs>
โอ้แต่ถึงกับตายไหมคะเนี่ย
ถึงตายครับ
โอ้โหตายแล้ว
ปวดบางแค่บางคนแค่ปวดอยู่ที่เราโดนมากโดนน้อย
ถ้าตัวใหญ่จะพิษเยอะกว่าตัวเล็กไหมคะหรือไม่เกี่ยว
ถึงตาย พอๆกันครับ
อ๋อเจอตัวไหนก็ก็หดขาไว้ก่อนนะ
<laughs> นี่
อันนี้เหมือนหอยหลอดเลย
อันนี้ให้ดูที่นี่
ค่ะ
นะครับตัวเล็กๆอันนี้เรียกว่าปลาไหลสวนหรือปลาไหลจุด
ปลาไหลจุด
อ่าหรือเรียกรวมกันเลยก็ได้ว่าปลาไหลจุดสวน หรือปลาไหลสวนจุดก็ได้ นะครับเพราะว่าทำไมถึงเรียกว่าปลาไหลสวนเพราะว่าในธรรมชาติเนี่ยมันอยู่รวมตัวมันพันๆตัวเลย
อ๋อ ค่ะ
ครับเหมือนสวนของปลาไหลเวลาน้ำดำน้ำดำลงไปอุ้ยสวนของปลาไหลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ดูน่าน่าจะน่ารักดีนะเวลาขึ้นมาพร้อมกัน
ใช่ครับแล้วก็ตัวมันยาวประมาณสี่สิบเซนติเมตร
ค่ะ
ครับแต่ตอนนี้คือมันขดเป็นอย่างเงี้ยหัวตั้งแล้วหางยาวขดลงไปข้างล่าง
ค่ะอันนี้ปลากระเป้า
ใช่นะครับข้างบนนั่นคือปลากระเป้าโลน
เป้าโล้น
นะครับสองตัวนะครับน่ารักว่ายเล่นอยู่ข้างๆ นะครับปลากระเป้ามีทั้งพองตัวได้พองตัวไม่ได้อย่างที่เราเห็นนั่นคือปลากระเป้าโลนนะครับพองตัว
อ๋อ ค่ะ
ได้นะครับแต่ปลากระเป้ากล่องตัวสี่เหลี่ยมจะพองตัวไม่ได้แต่น้องดูแล้วมันเหมือนมีหนามไหม
ดูมัน ไม่แน่ใจแต่ปลากระเป้าที่รู้จักก็คือมันจะพองแล้วมีหนามใช่ป่ะคะ
อ่าใช่ปลาเป้าที่มีหนามไม่ใช่ประเภทนี้นะครับปลาเป้าที่มีหนามเรียกว่าปลากระเป้าหนามทุเรียนนะครับตัวนั้นจะมีพองตัวแล้วมีหนามได้นะครับดังนั้นใช่ว่าปลากระเป้าทุกตัวจะมีหนามทุกตัวไม่ใช่นะครับอ่าตัวพวกนี้ไม่มีหนามพองตัวได้
อ๋อ ค่ะ อืม อ๋อ แล้วถ้าไม่มีหนามนี่อืมทำอันตรายเราหรือเปล่าคะ
ก็คือที่จริงแล้วคำว่าอันตรายเนี่ยคือการจากการที่เรากินเข้าไปมากกว่าเพราะข้างในของปลากระเป้าเนี่ยมีพิษอันตรายกินเข้าไปแล้วก็ตาย
ถ้าเขาพอง อ๋อ ค่ะ อ๋อแล้วเห็นที่แบบขายเป็นของเหมือนของชำร่วยอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นกลมๆแล้วมีหนาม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 อย่างเงี้ยค่ะพี่
ครับ อ่า เอาก็คือการสตาร์ฟครับการสตาร์ฟปลากระเป้าคือเอาเนื้อออกหมด
อ๋อ ค่ะ
เหลือแต่หนังเย็บทองแล้วเอาลูกโป่งยัดไปนะครับแล้วก็เป่าลูกโป่งแล้วหนังมันจะยืดใช่ไหมนะครับเสร็จแล้วก็ใช้ฟอร์มาลีนนะครับราดแล้วก็เคลือบก็จะได้แหละ
อืม ค่ะ อ๋อที่เห็นขายมันดูเงาเงานิดนึงเนาะแหลมแหลม
บางคน ใช่ครับเคลือบ
อ๋อเป็นเป็นตัวที่มันมีหนามอยู่แล้ว
ตัวมีหนามอยู่แล้วครับอาจารย์
อ๋อค่ะ
อ่าเล่นได้เลยถ่ายเลยครับ
ตอนแรกแบบควาแล้วไม่เจอ
เอาศีรษะเข้าไปใกล้ได้
โอ้โห
มันเหมือนเหมือนเราไปนักดำน้ำลองดูสิ
ตัวนั้นบิน มันบินมาพอดีพี่
เอาหัวเข้าไปข้างในเลย
โอ้ย รู้สึกเหมือนอยู่ในน้ำจริงๆอ่ะมันเป็นแบบโค้งบุ่มเข้าไปอย่างนี้เลยอ่ะ
เหมือนเราใส่หัวแก้วไหมหรืออยู่ในเรือดำน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ โหยกลัว เออ อันนี้ไข่ฉลามเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วไอ้ที่ดุกดิกดุกดิกคือตัวลูกมัน
คือตัวลูกมันใช่ครับ
แล้ว กลมๆข้างๆอะคะ
นั่นคือไข่แดงที่มันต้องกินในช่วงวัยอ่อนประมาณสี่เดือน
ลูกหนึ่งกินได้สี่เดือนเลยเหรอคะ
ใช่แล้วมันก็จะออกมาเป็นตัวอันนี้เป็นพวกฉลามห้น้าดินขนาดเล็ก
โอ
นะครับมันจะออกไข่วางไว้ตามปะการังอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คือไข่ไอ้ฟองเนี้ยลีลีเนี้ยสี่เดือนก็จะฟักออกมาเป็นลูกมัน
ใช่แล้วครับออกไปเป็นตัวเลย
อุ้ย ไม่เคยเห็นเลยอะ อันนี้ปลาหมอทะเลใหญ่มาก โอ้โห เหมือนในการ์ตูนเลยอ่ะ เคยดูป้าเรื่อง Big Fish เดี๋ยว เนี่ยอีก ห้า นาทีค่ะ ตอนบ่ายสองโมงครึ่งนะ ตรงนี้ก็จะมีการโชว์ให้อาหารปลาในนี้ก็จะมีปลากระเบน ปลาหมอทะเล ปลามง ปลาฉลาม เดี๋ยวเรารอดูกัน โห แบบเหมือนอยู่ในทะเลจริงๆอ่ะ ตู้นี้ความจุขนาด หนึ่งพัน ตันเลยนะ ใหญ่มาก
You can take everything I have. You can break everything I am. Like I'm made of glass. Like I'm made of paper.
Go on and
Try to tear me down.
I will be
rising from the ground.
Like a skyscraper. Like a skyscraper. Like a skyscraper. Like a skyscraper.
เย้ปิดท้ายทริปบางแสนวันนี้นะคะ ก็ต้องมาแวะที่นี่ค่ะ หน้ามนหนมหวาน ใครๆก็ไม่พลาดมาร้านนี้เพราะฮิตมากๆเลย แต่ว่าเบลก็สงสัยนะว่าทำไมต้องหน้ามนและหนมหวานเบลก็เลยขอคุยกับพี่เจ้าของร้านหน่อยดีกว่า พี่มนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ทำไมร้านนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงคะทำไมหน้ามนหนมหวานคะ
คือหน้ามนต์ขนมหวานเนี่ยมันเป็นมันพี่พี่มนต์เนี่ยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมาก่อนซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามที่จอดรถครับชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวหน้ามนต์หรือหน้ามนต์นูโดลครับแล้วก็มันเป็นความฝันตั้งแต่วัยรุ่นนะครับว่าถ้าเราทำเนี่ยเราอยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแทนคุณพ่อคุณแม่แต่ว่าให้เปิดเป็นแนวสมัยใหม่ร่วมสมัยหน่อยแล้วพอเปิดมาปุ๊บ
ค่ะ อา
ผลตอบรับดีพี่มนต์ก็เลยเฮ้ยทำยังไงดีแล้วก็ได้มีโอกาสรู้จักกับคุณจิรพรคุณปลื้มหรือพี่ตุ๊กซึ่งเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของร้านหน้ามนต์ขนมหวานด้วยคือหน้ามนต์ขนมหวานไม่ใช่ของพี่มนต์คนเดียวจะมีหุ้นส่วนคือพี่ตุ๊กคุณจิรพรคุณปลื้มนะครับซึ่งเป็นผู้ผู้ใหญ่ในชลบุรีในบางแสน
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ ได้ให้โอกาสที่จอดรถของร้านพี่มนต์ปุ๊บ แล้วก็ได้มาเห็นที่แปลงเนี่ยมีต้นไม้สวยเป็นที่เปล่ารกร้างอยู่ ก็เลยคุยกับแกว่าน่าจะเปิดร้านขนมไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งพี่มนต์เคยฝันไว้ว่าถ้าเปิดหน้ามนนูเดิลเสร็จ อยากเปิดหน้ามน nomwan ต่อมาด้วยหน้ามน Food and Fry อะไรเงี้ยมันเป็น step ของของที่เราตั้งใจไว้ ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของร้านหน้ามน
ค่ะ
nomwan ครับผม
ตอนแรกพี่บอกว่าตรงนี้เป็นที่รกร้างมาก่อน
ใช่ครับ
เฮ้ยเข้ามาแล้วบรรยากาศคือดีมากแล้วแบบการตกแต่งนี่คือแบบมันชิลๆแต่มันก็ดูแบบมีกลิ่นอาย industrial อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
พี่มี concept ยังไงมั่งอะคะ
คือคอนเซปต์เนี่ยช่วงช่วงเราพี่เป็นคนชอบ industrial มาก แล้วก็ด้วยกระแสที่ industrial มานะครับแต่คอนเซปต์หลักๆเนี่ยเราอยากให้เป็นแบบประมาณว่าเข้ามาอยู่เข้าไปในป่า
ค่ะ
แล้วก็เจอเหมืองร้างหรือโรงงานร้างเก่าๆ
อา
ที่ถูกทิ้งขว้างไปแล้วถูกไม่ได้เปิดใช้แล้วอะไรเงี้ยครับให้เป็นแบบเหมืองรกๆอะไรก็เลยอยากให้ทำเป็นในแนวอารมณ์นั้นอะไรเงี้ยครับ
แต่ก็ยังดูแบบร่มรื่นมากเนาะ
ใช่ครับเพราะเพราะต้องคือหนึ่งส่วนเลยที่เราเปิดร้านเนี่ยเพื่ออยากให้มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่ดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็คุณตุ๊กคุณจิรพรคุณปลื้มเนี่ยท่านก็อยากให้ชาวชุมชนแสนสุขได้มีได้มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ แล้วก็นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวหาดบางแสนได้มีร้านได้มาพักผ่อนอะไรเงี้ยครับ
ไปรู้สึกว่าเรียกได้ว่าตอนเนี้ยร้านนี้เป็นแลนด์มาร์คของการมาบางแสนเลยนะใครๆมาบางแสนก็ต้องเช็กอินร้านเนี้ย
อ๋อ อ๋อผมผมผมพี่ยังไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับอยากให้ลูกค้าแค่ได้มาได้มานั่งร้านเราให้สบายใจได้มาพักผ่อนอะไรอย่างนี้มากกว่า
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่คิดว่าถึงแลนด์มาร์กอะไรเงี้ยครับ
<chuckles> ค่ะแล้วที่นี่มีเมนูอะไรแนะนำเด็ดๆมั่งคะ
มีเมนูแนะนำก็มีหลายอย่างนะครับแต่วันนี้พี่มนเอาออกมาคือเป็นขนมปังเหลืองนะครับซึ่งเป็นขนมปังซึ่งไม่ได้ใช้ขนมปังแบบร้านทั่วไปนะครับเพราะว่าคุณเจรพรคุณปลื้มเนี่ยหุ้นส่วนของเราหุ้นส่วนใหญ่ของเราเนี่ยแกมีโรงงานโรงแรมเดอะไท
ค่ะ ค่ะ อา อืม
เดอะไทที่ชายหาดบางแสนนะครับแล้วก็มีเดอะไทเบเกอรี่ซึ่งทำขนมปังอร่อยมากพี่มนต์ก็เลยคุยกับท่านว่าเอ้ยน่าเอาขนมปังมาทำอะไรแล้วก็เลยคิดจะทำอะไรดีมันก็คิดไม่ออกจนมาได้ทำเป็นขนมปังแบบ
ค่ะ
toast แล้วก็มันเป็นสีเหลืองเลยคิดว่าเอ้ยบางแสนที่ดังคือไก่เหลืองไก่เหลืองบางแสนเราก็เฮ้ยขนมปังสีเหลืองเป็นขนมปังเหลืองแล้วกัน
อ๋อ
<laughs> เรียกแบบเรียกแบบชาวบ้านชาวบ้านง่ายๆอะไรเงี้ยครับ
อืมเรียกง่ายจำง่ายด้วยเนาะ
ใช่แล้วขนมอร่อยครับเป็นขนมปังที่นุ่มนุ่มจริงๆของเดอะไทครับผม
ค่ะแล้วแล้วอันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้คือบราวนี่บราวนี่ไอติมนะครับ
ค่ะ
คือบราวนี่ทางร้านเราทำเองด้วยครับทานกับไอติมก็อร่อยครับผม
ค่ะ
และอย่างพี่มนต์กำลังจะเอามาคือช็อกโกแลตลาวาคือทางร้านก็ทำด้วยเหมือนกันครับ
อ๋อก็คือขนมที่นี่แบบว่าทำเองหมดเลยเนาะ
คือใช่ครับแล้วก็บางส่วนก็เป็นขนมของทางคนรู้จักที่เราสนิทแล้วก็เราคัดเลือกมาอะไรเงี้ยครับผม
อืมก็คือการันตีแหละว่าสั่งอะไรก็ต้องอร่อยแน่นอน
ครับต้องลองดูครับ <laughs> ครับอันนี้เป็นบูคาโซนะครับเป็นเครื่องดื่มโซดานะครับอันนี้เป็นกาแฟหน้ามนซึ่งของทางร้านเราคิดสูตรเองนะครับเป็นกาแฟใส่คาราเมลอะไรเงี้ยครับผมลองชิมดูนะครับ
อ๋อมีน้ำมาเพิ่มแล้ว อืมจะหอมๆแต่ว่าจะไม่เข้มจัดเนาะสำหรับคนที่แบบว่ากินกาแฟไม่เก่งก็แบบกินได้
ครับผม ใช่ครับผม
ง่ายๆเลยส่วนอันนี้เป็นโซดา
อันนี้เป็นบู ใช่บูคาราโซครับผม
คาราโซ
ลองคนๆครับมันจะหวานหวานหวานโซดาซ่าๆหน่อย
อืมไม่ว่านะอันเนี้ยกินขนมเสร็จแล้วก็กินโซดาตัดเลี่ยนเลยสบาย
อืมครับ
อ่าแล้วก็อันนี้คือช็อกโกแลตลาวาที่บอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมลองทานดูนะครับเป็นช็อกโกแลตบาลาวาที่ทางร้านเราทำเองด้วยครับผม
กินมากๆเลยขอแอบชิมก่อนหนึ่งหนึ่งคำนะคะอืมนุ่มอร่อยถ้าอย่างนี้ไปขอตัวชิมก่อนได้ไหมคะพี่
อ่าได้ครับผม
งั้นก็ขอบคุณพี่มนต์มากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับน้องบ๊วยขอบคุณครับ
มาร่วมสนุกท้ายรายการกันดีกว่าค่ะไว้มีของรางวัลมาแจกแค่เข้าไปที่ Facebook นะแล้วก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดีเจอนี่ทีวี กดไลค์แล้วก็โพสต์เข้ามาว่าอยากให้รายการ Dee Journey เนี่ยไปเที่ยวที่ไหนก็นี่เลยค่ะลุ้นรับหมวก Dee Journey ทุกสัปดาห์กดไลค์เข้ามาแล้วก็โพสต์มาเยอะๆนะไว้รอฟังอยู่ว่าอยากให้เราไปเที่ยวไหนบ้างแล้วลุ้นรับรางวัลค่ะ